จ้าเอ๋ เอ้ยทำอะไรคะ ทำอะไรคะเอ้ย โอ้ย โอ้ยยายเขาเรียกยาย ยาย ยาย ยายทำอะไรถามดิลูก ยาย บุญรอด ยาย เอ้าเรียกสิ ยาย ยายที่ลูก ยาย ยายครับ อ่ะอ่ะเล่นน้ำเล่นน้ำมามา เดินมาอ่ะเดินมาเดินมาเดินมา อ่ะเดินมาเล่นเดินมาเล่น เดินอ่ะเฮ้ยนั่นเขาบอกให้เดิน เดินเดินดิลูกเดินอ่ะเดินเดินเดิน ว้าย ว้าย
อีจูกับสันชัน
ว้าย
เฮียน
ว้าย
ก็อยู่อยู่
ว้าย ว้าย ว้ายสวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีครับโอ้โห อันนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ หลายลีลาเนาะ
เออ จ้า อาจ้า
ครับ
เอออุ้ยอุ้ย
ครับ
อืม
สวัสดีครับอือหือ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มัม
อะไรน้ำมูกออกอีกแล้วน้ำมูกไหลอีกแล้ว
ครับ
เป็นตลอดอ่ะ ครับ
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 อืม
ครับก่อน
อืมครับก่อน
ดูครับดูครับ
ครับก่อน ครับก่อนนะ
อ่าอ่า
อืม
วันนี้ทำไมนั่งนานนะ อืม อืมอืม
ไม่งับออกนี้แบบมั้งนะนาง
สวัสดีครับ
ไม่จะหลง พักเต็น
สวัสดีครับ
ครับครับ
ใครตัดผมให้ลูกใครตัดผมให้
แม่เอง
ฮะ ใครตัดผม
ตรงนี้แหละลูกเท่ไม่เหมือนใคร
ใครตัดผมให้ ใครตัดฮะ ใครตัดผมให้
โอเคโอเค
ตรงนี้เท่ไม่เหมือนใคร
ขอมั่งขอมั่ง ขอกินมั่ง ฮะ ขอมั่ง <laughs> ขอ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  ขอหน่อยครับขอหน่อยขอหน่อย ขอกินหน่อยขอกินหน่อยสิครับ ขอกินหน่อยครับ ขอกินหน่อยครับ ขอกิน ขอหน่อย ขอหน่อยดิ ขอหน่อย ขอหน่อยนึงได้ไหม ขอหน่อยนึงได้ไหมครับ ขอหน่อยนึง ขอขนมหน่อย ขอขนมหน่อย ขอหน่อย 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 วันนี้ทำไมนั่งนานเนาะ นั่งนาน
วันนั่งนานแล้ว
เออ ดีแล้ว นั่งกินดีกว่า
อืม
เนาะ เออ
ดีกว่านอน
ใช่ เดี๋ยวติดคอ
อื ม
นั่งเนาะ นั่ง นั่งแล้วเดี๋ยวก็ยืนได้เองแหละ เออ
โยกเยกโยกเยก
ไม่ให้นอน ไม่ให้นอน โอ๊ย โอ๊ย
ใช่ปะ
โอ๊ย
อร่อยไหม อร่อยไหม
ไม่ หรือก็เอาแบบ เนี่ย เอาเนี่ยเนาะ ที่ ที่แบบเหมือน เหมือนไว้พักอะ ไม่ให้ก้มลงมา นึกออกไหม แบบ
อะไร
แบบว่าไอเนี่ย แต่สูงสูงอะ แบบเหมือน เหมือนโต๊ะนักเรียนอะ เหมือนโต๊ะนักเรียนอะ แบบเหมือนกับว่าไม่ให้ก้มลงไปอะเนาะ แบบเนี้ยแบบโต๊ะนักเรียนสูงสูงอะ
อืม
เออ อ่ะ พักไว้ตรงนี้ นี่ <laughs> เออ เขียนหนังสือ เขียนหนังสือเลย นี่ เอ้า เล่นเลย
หลวงกระจุกกระจาย ไม่เอาขี้เกียจเก็บ
อ้าว เออ เนี่ย อันนี้ดูลูก อ่ะ เขียนหนังสือ เขียนหนังสือเลย อืม เขียนเลยครับ เขียนเลย เขียนเลย
บ้า
นี่
บล็อกป๊อกแป๊ก
เออ จะได้ไม่ก้มลงไป เขียนเลยเขียนเลย
กินกองอ่ะ
ถ้าทุกวันทุกวันนะ เขาก็จะเคย แต่ว่าเดี๋ยวเราหาสูงๆหน่อย
อืม
หาที่
อ๋อ
ให้เพื่อ
แม่ก็เลย
เพื่อที่จะให้หลังตรง หา หาเก้าอี้ให้ตาต่อให้ก็ได้
กินแล้วแล้ว
ให้ฮะ
ใช้ไม่ได้ทุกคนอ่ะทั้งตาทั้งผัวแหละ ไม่มีใครเป็นอะไรสักอย่าง
เนี่ยให้พ่อเขาเนี่ยหนู ให้พ่อเขาต่อให้อย่างเงี้ย
อืม รู้บอกให้ทำกระแตเวียนยังไม่รู้จักเลยกระแตเวียนเป็นยังไง
นี่ทำกระแตเวียนนะจะเดินได้นะ
อืม เอาไว้อย่างกลาง
เออ
สนามนะ
เชื่อสิ
ยังไม่รู้จักเลยกระแตเวียนเป็นไง
ไม้ ก็ไม้ไผ่อะ เอาไม้ตรงๆอันนึงใช่ไหม แล้วก็อันเนี้ย แล้วก็ถักแบบสวมเข้าไปอะค่ะแล้วก็หมุนเนี่ย
หาท่อ หาท่อ พี วี ซีนะ
เออ
มันก็ไม่อยากก็ขุดหลุม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเนี่ยไม้เนี่ยต่อให้น้องขึ้นไปอีกสักเท่านึงเนี่ยเนี่ยเนี่ยค่ะหนูแค่เนี้ยเนี่ย
อืม
อ่าแล้วไม่ให้เขาก้มหลังอ่ะ
อืมเหมือนเรานั่งโต๊ะเขียนหนังสือ
อืม เออ ประมาณนั้นน่ะ ให้มันสูงหน่อยนึง
อย่าเล่น
สูงแค่นี้ก็ได้เนี่ย สูงแค่ประมาณเนี้ยเนี่ยเนี่ยนะ เนี่ยเนี่ยสูงประมาณเนี้ยเนาะ
อืมพอดี
นี่เลยเออเนี่ย นี่เลยเนี่ย
เขาก็จะมือวางแล้วก็ไม่ยกก้ม
เออใช่ใช่
หนูเข้าใจ
เออ
หนูเข้าใจแต่เขาไม่เข้าใจ
ต่อ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เออ
ทำไม่เป็น
ทำไมไม่เป็นนะก็เอาไม้มาท่อน
เข้าใจแต่ทำไม่เป็น
เป็นครับ
เออ
อืม
เนาะ
ครับ
เอามาท่อนเนี้ยแล้วก็สูงเท่านี้เนาะแค่นี้แหละแล้วไว้ให้เขาเนี่ยทำอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ไปโต๊ะ
อืม
อืม
โต๊ะนอน
ไม่ต้องไม่ต้องให้เขาก้มหลังไง
อืม
แล้วหนูก็ไม่ต้องดูอุ้มเขาทั้งวันเนอะลูกเนาะเนอะ หนูทำ
ทำหรอ
โอ้ยโอ้ย หลังจะได้ไม่งอแล้วเขาก็จะได้เดี๋ยวจะได้นั่งได้เนาะ
อืม
เชื่อพี่สิเดี๋ยวไปตอกให้เขาเลยเนาะ แล้วก็ไว้เขียนไว้เขียนหนังสือเขียนหนังสือ
ดีมาก
เขียนหนังสือเนี่ย อืม แล้วก็ทุนแรงเราไปด้วยไม่ต้องอุ้ม อุ้มทั้งวันอ่ะ ใช่ไหมลูกใช่ไหมใช่ไหมคะอุ้มทั้งวันไม่ไหว อุ้มทั้งวันไม่ไหว
มันมีปฏิเสธแต่แกเรื่องกินเนี่ย
ฮัลโหล
ฮึ
น้ำมูกไหล
ว่า เอาให้ลูกก็เสียน้ำค่ะ
มา
อืม เว้ยลูกเอา
มาแล้วมาแล้วเอาบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ได้
บ๊ายบายเร็ว บายสวัสดีนะครับพบกันคลิปหน้านะครับโอ้
ดีจ้า
ดีจ้าก่อนอ่ะเร็วเร็วเร็วสวัสดีครับ ดีจ้า อ่ะดีดีสวัสดีสวัสดีก่อนสวัสดี เอฟ ซี ก่อนลูกสวัสดีครับ อ้าว บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เร็วปิดคลิปแล้วเร็วปิดคลิปแล้วเร็วบ๊ายบาย
นี่นี่เขาก็จะเล่นอย่างนี้เนาะ
เออ
เอาสูงกว่านี้เอากว้างกว่านี้
ใช่ใช่
เอาเข้าตัวเข้าเข้าตัวเขาได้ประมาณ
เออ
แต่สูงเข้าหน้าอก
เออต่อไปก็จะเป็นเก้าอี้นักเรียนได้ เออ นั่นแหละ บอกให้ตาถาทำให้ก็ได้พ่อเขานี่แหละ ไม้เยอะแยะไปไม่ใช่เหรอ อ่ะปิดคลิปก่อนนะครับบ๊ายบา
จุบจุบแล้ว
ย
อ่ะจุบแล้วจงจุบอ่ะจงจุบ
อ่ะสมจุ๊บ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 
อ่ะจงจุบ
บาย
ไอ้จงจุบ
บ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
พบกับผมบุญรอดคลิปหน้านะครับอีกจื้อ